ต้นแล้วก็ชาค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเรามาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่าพี่เทนนี่เชิญค่ะ
อ่ะถามความรู้สึกกันอย่างแรกเลยวันนี้ได้มาอยู่อุดรที่ ยู ดี Town กับ Bang Street Fair แล้วได้มา Meet and Greet ใกล้ชิดอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ครับผมสำหรับตัวผมนะ ผมรู้สึกว่างานเย็นนี้จะเป็นงานที่สนุกมาก แล้วก็คนที่ได้มา meet and greet ตอนนี้ผมว่าเตรียมตัวไว้ให้ดีครับ
นี่ จริงหรือไม่คชาจะไปนั่งตักพี่พุทธแล้วก็ไปนั่งปอปอด้วยกัน
พี่พุทธจะเล่นใช่ไหม
อ่ะรอเลยจ้ะรอ
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับ แต่ว่าปีนี้ผมมาอุดรหลายครั้งมากครับ รู้สึกครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า ของปีนี้แล้วนะครับ แล้วก็ดีใจครับที่มีโอกาสมาร่วมงานกับทางแบงค์เพราะว่าอย่างผมเองก็เวลามีซิงเกิลอะไรครับก็จะมาโปรโมทที่นี่แล้วก็ที่แบงค์เนี่ยต้อนรับเป็นอย่างดีมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้กิจกรรมเยอะแยะเดี๋ยวร่วมสนุกกันครับผมแหม ว้า
ใจเย็นๆเดี๋ยวจะเป็นลมกัน
ตัวจริงต้องใหญ่ในทีวีครับ โอ้ มีใครอยากสัมผัสกล้ามหน้าอกรอนบ้างไหมฮะ นี่หลอกจับหน้าอกผมหรือเปล่าครับเนี่ยเออ
คุณใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปลวนลามเขาศิลปินคน
แล้วแล้วแล้วแปลกที่เอ่อศิลปินนะครับพิธีกรผู้ชายลวนลามผมนะเออแปลกนะไปไปต่อดีกว่าต่อ
แต่ไม่มานะทำไมโดนลวนลามกว่านี้อีกนะอาจารย์ชาจ้ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะปกติก็เจอกันผ่านหน้าจอนะ ก็เห็นพวกเราในทีวีอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้ก็ได้มาเจอทุกคนตัวเป็นๆอย่างเงี้ยก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มาเจอกัน
ค่ะบางคนก็ตายแล้วนะคะก็มาเจอเหมือนกันนะคะไม่เป็นไรเนาะ อ่ะเตชิน
ครับก็
ชันกะนะคะที่อ่านข่าว
ไม่ใช่ คนละเตครับ เตชินเฉยๆนะครับที่ไม่ใช่กะก็ดีใจครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับได้มาร้องเพลงแล้วก็มาสร้างความสุขให้กับทุกคนอีกครั้งนะครับอุดรก็นานๆมาทีนะฮะก็วันนี้สนุกแน่นอนครับพวกเราเตรียมพร้อมครับผมครับผม
เย่เย่เย่
ครับ ต้นอิตาลี เดี๋ยวไว้ไปฟังตอนเย็นดีกว่า อ่า วันนี้ก็ ท่าน
สักท่อนนิดนึงเนื้อเพลงหรือว่าอะไรท่อน อ่ะยังไงจ๊ะความรู้สึก
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับแบงอีกครั้งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือเวลาปกติเวลาออกซิงเกิลหรือเวลาอะไรเนี่ยก็จะมากับแบงตลอด แล้วก็วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแบบพิเศษมากๆเพราะเป็นเป็น street fair ปกติคือเราจะเจอกันแบบว่าปกติไปโรงเรียนก็ร้องเพลงก็ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดอะไรกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยคือพิเศษมากคือเหมือนแบบได้มาใกล้ชิดน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับ
อ่านี่ไม่ได้แค่ความใกล้ชิดแต่จะมีความใกล้ชิดกว่านี้อีกใช่ไหมเอาขึ้นมาจับเฉยๆนี่กวนๆไว้ทำไมจ๊ะ มีการจับของรางวัลอ่ะเดี๋ยวให้ศิลปินจับก็แล้วกันนะ
ของรางวัลที่เรามาวันนี้นะคะ ก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อแบงแล้วก็มีตุ๊กตาหมีด้วย เดี๋ยวเราจะให้ศิลปินเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนจับเริ่มต้นจาก Lady First เลยดีกว่าอ่ะให้ชาชาจับก่อนนะคะ เป็นเสื้อตัวแรก เรามีเสื้อสี่ตัวนะคะหมีหนึ่งตัว ตัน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 เอ๊ะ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 
มาเลย ผู้โชคดีคือ
นะคะนางสาววรดาชัยพิมพ์ค่ะ
ไหนไหนชื่อต้า
อ่าดีใจด้วย
เพื่อนถ่ายรูปให้ไหมคะ
อ่ะกล้องเต็มกล้องให้พร้อมค่ะ
ครับอ่านะฮะ มาน้องต้ามองกล้องนะจ๊ะ มองกล้องเพียบอยตรงกลางใส่เสื้อแบงค์ชาแนลอ่าคนนี้เพียบอย นะครับอ่าถ้าเกิดใครชอบแทงบอลแทงกับเพียบอยได้ <laughs> รับแทงบอล
มาตัวแรกแล้วตัวที่ไปมากกว่านี้ และ
และผู้โชคดีนะครับผมที่ได้ไปนะครับ คุณลลิตาพรหมสอนครับน้องพลอยครับพลอย
น้องพลอย นี่เมื่อกี้น้องพลอยยกมือนะคะว่ายังโสดอยู่ เดี๋ยวงานนี้หนูได้แน่ลูกมา
พลอย พลอยใส่เสื้อเขียวแบงค์ชาแนลด้วยถึงกับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เพื่อนเพื่อนเพื่อนถ่ายเพื่อนถ่าย
อย่าต้องเพื่อนต้องเพื่อน
เข้ามาถ่าย
ถ่ายด้วย เอามา
ถ่ายด้วยเลย
ต่อมาเชิญพี่ต้นเลยครับ
พี่ต้น เดี๋ยวต่อไปนี้ทุกคนก็จะเรียกต้นว่าต้นอิตาลีแล้วนะ
และ ชื่อที่ออกคือ
ชนลดาคนขยันครับ บิวครับ
น้องบิว น้องบิวคนขยันอ่าพี่ต้นแจกเลยครับ คนขยัน ได้หนูต้องเรียนเก่งมากๆแน่ลูก
คุณเพื่อนมาใกล้ๆก็ได้นะคะมาใกล้ๆไหม
คุณเพื่อนมา คุณเพื่อนไม่
น้องเขาอยากถ่ายด้วย พี่น็อตถ่ายให้น้องหน่อย โอเคโอเค อ่ะคนสุดท้าย
คุณคชาและรางวัลใหญ่ การจับต้องไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราจะโอ้ยคุณจับแล้วคุณจับเฮ้ยเรื่องจริง
วิชานินจา
เดี๋ยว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 ของสองฝั่งสองฝั่งสอง
มาฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง
อ๋อ โยนให้ข้ามนะครับข้ามข้ามนะ
จับไม่ได้นะจับไม่ได้นะ
อ่ะ
หนึ่งเดี๋ยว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  ลักษณะแกมีความแค้นกับคชา เดี๋ยว ลักษณะท่าปาคุณน่าจะมีความแค้นอะไรกับคชาหรือเปล่า
โยนขึ้นนะโยนขึ้นโยนขึ้น
โยนขึ้น หนึ่งสองสามเอ๊ะ มา
โอ้โห คุณกัญญวี โค
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาละ
อ่ะศูนย์แปดหกเก้า
นี่ นี่นี่ค่ะคุณพี่ก็อยู่นี่ค่ะ
คุณพี่ รางวัลใหญ่ค่ะ รางวัลใหญ่ สำหรับใครที่ไม่ได้ของรางวัลไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่า
ไม่ต้องเสียใจเลย เรามีอะไรคะพี่แพร
เราจะมีโปสเตอร์ให้ทุกคนนะคะคนละหนึ่งแผ่นแล้วคุณสามารถเอาไปตามล่า
นี่นะครับมาแต่งตัวนึกว่าออกอีเวนต์ทุกวันเลยนะครับอิตาลีครับ แอบดูอินสตาแกรม
มาเลยมาเลยมาเลย
นะฮะคุณต้นนะครับนี่นะฮะไปซื้อแหวนอีฟซังโรแลงฮะถึงประเทศอิตาลีนะครับอ่านะ มานะครับนี่นะครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวระหว่างนี้ฮะเราจะร้องเพลงนะครับให้กับทุกคนนะครับได้ฟังนะครับเธอว่าทุกความทรงจำทุก
นิกกี้ ต้องเตือนด้วยเผื่อว่ามีมิจฉาชีพมาถ่ายรูปและรูดทรัพย์พวกเราไปด้วย
ระวัง
แหวนระวังแหวนเนี่ยอย่ารูปแหวนศิลปิน
อย่า อย่าว่าเราระวังแหวนเลยนะฮะน้องๆทุกคนระวังของหายนะครับเพราะว่าพวกพี่ก็ชอบขโมยของ
พวกพี่นี่เองที่ชอบขโมยของนะ อาจจะเห็นรูปพวกพี่อยู่ตามปฏิทินปีใหม่นะคะแต่ว่าเป็นของกรมตำรวจนะคะเอาไว้จับพวกขโมยนะจ๊ะ
อยากฟังเพลงอะไรน้องๆอยากให้เลโอร้องเพลงให้ฟังไหม ได้ครับตรงก่อนได้เดี๋ยวนักการแรกพี่เปียกครับ ฮะ เอาคนจังหวัดไหน คนภูเก็ตนี่มาจากภูเก็ตนะ นี่มาจากภูเก็ตเลย มาจากภูเก็ตนะ เออเออได้ครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ อยากถ่ายรูปรีบถ่ายเลยนะ
นะฮะการ meet and greet ของเราครับตอนนี้เหลืออีกแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากถ่ายรูปครับผมขอลายเซ็นกับศิลปินของเรา
ไม่ได้
<laughs>